สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ tongio food นะครับช่องเราก็เป็นช่องสำหรับมือใหม่หัดทำอาหารนะครับไม่จำเป็นจะต้องทำอาหารเป็นมาก่อน หรือว่าเรียนเชฟมาก็ทำตามช่องเราได้ง่าย ๆเลยนะครับ
Okay.
วันนี้เราก็ยังอยู่ในเมนูของปลาสลิดนะครับโดยเมนูในวันนี้ก็จะทำตามคำแนะนำของเพื่อนๆที่คอมเมนต์มาใน Facebook ของ Tongio Food นะครับเมนูง่ายๆของเราในวันนี้ก็คือยำปลาสลิดกรอบนั่นเองครับ แน่นอนนะครับพระเอกของเราวันนี้ก็คือจะเป็น ปลาสลิดกรอบนะครับผมใช้ปลาสลิดแบบกรอบทั้งตัวนะครับของสลิดนารานะครับก็ทอดมาแล้วกรอบทั้งตัวว่าเวลาที่เราไปทำเนี่ยแค่ฉีกซองออกนะครับแล้วก็เอาไปไมโครเวฟ2นาทีเท่านั้นครับก็พร้อมทำได้เลยนะครับ วัตถุดิบของยำนะครับเราก็จะมีการปรุงน้ำยำด้วย3อย่างนะครับก็คือน้ำเชื่อมนะครับ น้ำปลาแล้วก็มะนาวนะครับเค็มหวานเปรี้ยวนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นความเผ็ดหอมนะครับก็จะเป็นพริกแดงซอยนะครับ หอมแดงซอยนะครับ จะมีขึ้นช่ายแล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับหรือผักชีใบเลื่อย เพิ่มความอร่อย texture ของเขาความหอมนะครับด้วย มะม่วงเปรี้ยวนะครับเอาแบบเปรี้ยวๆไปเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มความกรุบกรอบด้วยมะม่วงหิมพานต์นะครับทอด ก่อนจะไปดูวิธีทำนะครับอย่าลืมเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ให้กับคลิปของพวกเราด้วยนะครับไปดูวิธีทำกันเลย ง่ายมากๆเลยนะครับผมจะเริ่มจากการปรุงน้ำยำก่อนนะครับจะเริ่มจากน้ำปลานะครับ น้ำเชื่อมครับ มะนาวครับ เคล็ดลับของการทำน้ำยำนะครับก็คือทั้ง ความหวานความเค็มแล้วก็ความเปรี้ยวเนี่ยผมอยากจะให้มันเป็นปริมาณที่เท่าๆกันนะครับแล้วเราก็ค่อยปรุงเพิ่มทีหลังว่าใครอยากจะเค็มเพิ่มหรือเปรี้ยวเพิ่มหรือหวานเพิ่มนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ย ใส่เท่ากันไปก่อน จะคนให้เข้ากันแล้วก็ชิมรอบแรกก่อนนะครับ ชิมให้ได้รสตามต้องการก่อนนะครับค่อยใส่อย่างอื่น อร่อยแล้วครับผมจะตามด้วยพริกแล้วก็หอมแดงซอยเลยนะครับ นี่ก็ตามชอบเลยอยากเผ็ดมากใส่มากนะครับ เผ็ดน้อยใส่น้อย หลังจากนั้นเป็นสิ่งนี้ครับ มะม่วงเปรี้ยวซอยนะครับบอกแม่ค้าว่าขอเปรี้ยวสุดๆไปเลยวันนี้ เปรี้ยวจี๊ดถึงใจ แค่เห็นก็ น้ำลายมาแล้วครับ ยำมะม่วงไปเลยจ้า ต่อมานะครับใส่ไปเลย ขอแอบชิมคำหนึ่งก่อน กรอบมาก คลุกเคล้านิดเดียวนะครับ ใส่ ผักของเรานะครับเป็นขึ้นช่ายกับ ผักชีไปเรื่อย สีสันมา กลิ่นมา เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลย ก็โรยปิดท้ายด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ทอดกรอบของเรานะครับ ถึงเวลาชิมกันแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับเสร็จง่ายทำไว ขวัญใจสายคอแห้งอย่างเรานะครับ ดูนะฮะโอ้โหมีความ ชุ่มฉ่ำนะครับมีความกรอบ ของปลาสลิดนารานะครับ กินคำใหญ่ๆหนึ่งคำพร้อม เครื่องดื่มเย็นๆลุยครับ ลงตัวมากนะครับความกรอบของปลาสลิดนะครับก็จะมีความเค็มนิดๆนะครับแล้วก็ความขบเคี้ยวของเนื้อปลานะครับมาเจอกับตัวของมะม่วงที่เราซอยบางๆละเอียดละเอียดเป็นมะม่วงเปรี้ยวพร้อมกับน้ำยำสามรสของเรานะครับแล้วก็มีความหอมของผักสมุนไพรตบท้ายด้วยความกรุบกรอบของมะม่วงหิมพานต์นะครับถือว่าเป็นเมนูปลาสลิดที่ ยอดฮิตแล้วก็ perfect มากๆนะครับสำหรับสายคอแห้งเป็นกับแกล้มอย่างเรานะครับแนะนำให้เพื่อนๆทำทานเพราะว่ามันง่ายรวดเร็วมากยิ่งถ้าเป็นสลิดนาราเนี่ยข้ามขั้นตอนการทอดไปได้เลยนะครับแค่ฉีกซองแล้วก็เข้าไปในไมโครเวฟ2นาทีแล้วก็เอามายำแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบวิธีการทำอาหารแบบ Tongio Food นะครับทำกันได้ง่ายๆทำตามกันได้แบบเป๊ะๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ย ได้ดูกันด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำเมนูมาทางเพจ Facebook Tongio Food ด้วยนะครับ เมนูปลาสลิดของเราเนี่ยมีหลายเมนูเลยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะครับ เพื่อนๆ เจอกันใหม่เมนูหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย เย้